โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะว่าหลังจากที่อัพขึ้นมาถึงเลเวล ห้าสิบ แล้วมีอะไรที่ปลดล็อกมาใหม่บ้างนะครับโดยก็สิ่งที่ปลดล็อกมาเนี่ยถ้าเราเข้าไปฟาร์มเราจะได้ทรัพยากรเท่าไหร่บ้างนะ เดี๋ยวจะพาไปดูในทุกๆโหมดเลยนะครับผมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Honkai Star Rail ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม โอเคครับ มาเริ่มที่ Simulate Universe กันก่อนเลยนะทุกคน สิ่งที่เราจะได้เลยนะครับผมก็คือคะแนนรายสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่น นะ แต่ว่าของรางวัลที่ได้ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะทุกคน ก็ยังได้เหรียญอันนี้สี่เหรียญเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ Herta Ball ก็ยังได้แค่หนึ่งชิ้นต่อสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับผม และสิ่งต่อมาก็คือโลกที่ห้านะครับจะปลดล็อกความยากระดับสองมานั่นเอง ซึ่งความยากนี้นะหลังจากเราเล่นผ่านครั้งแรกนะครับเราก็จะได้เครื่องประดับสีส้มมาด้วยนะครับ เครื่องประดับห้าดาวเนาะแบบการันตี แต่ว่าเราต้องไปลุ้นว่าจะได้ออฟอะไรมาอีกทีหนึ่งนะครับ และต่อมาก็คือโลกที่หกนะครับก็จะปลดล็อกความยากระดับสองเหมือนกันนะทุกคน และผ่านครั้งแรกก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย ส่วนอัตรา drop เพิ่มเติมเนี่ยก็จะได้เป็นสีม่วงซะส่วนใหญ่เนาะ และก็ย้อนกลับมาที่โลกที่สามนะครับผมก็จะปลดล็อกความยากระดับสามมาด้วยนะครับทุกคน และสุดท้ายก็คือโลกที่สี่นะครับก็จะปลดล็อกความยากระดับสามเช่นกันนะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมก็เคลียร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับทุกคน ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะ อันนี้คือส่วนตัวนะ ผมก็ใช้ตัวละครเหมือนเดิมกับผ่านระดับความยากหนึ่งนั่นแหละทุกคน หลักๆก็จะอยู่ที่พรที่เราเลือกนะครับว่าเราเลือกพรแบบไหน เราใช้ตัวละครยังไงอะไรประมาณนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นระดับที่ยากขึ้นมาก็ตาม แต่ว่าหลักการเล่นมันก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับผม มันก็ผ่านได้ไม่ยากเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของรางวัลนะครับที่เราจะได้เวลาที่เรากดรับของรางวัลนะทุกคน จะมีโอกาส drop สองชิ้นด้วยนะครับ มันจะเป็นการสุ่มนะทุกคน ถ้าเราโชคไม่ดีเข้าไปก็จะได้แค่ชิ้นเดียวทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราโชคดีนะครับ บางครั้งเรากดเสียพลังงานไปแล้วเนี่ย เราจะได้มาถึงสองชิ้นต่อหนึ่งครั้งเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีกว่าการฟาร์มในระดับหนึ่งกับระดับสองในก่อนหน้านี้เนาะ สิ่งต่อมานะครับก็คือในเรื่องของเลเวลเนาะ เราก็จะปลดล็อกเลเวลตัวละครขึ้นมาถึงเลเวลเจ็ดสิบได้แล้วนะครับ รวมถึง light cone ด้วยก็ปลดล็อกถึงเลเวลเจ็ดสิบ ส่วน trait เนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ปลดล็อกให้สามารถอัพได้เหมือนกันนะครับทุกคน อ่า อันนี้ผมก็อัพไปเกือบเต็มแล้ว แต่ว่าก็จะใช้ทรัพยากรที่เยอะมากๆเหมือนกันนะทุกคน โดยเฉพาะเงินเนี่ยคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ มีเป็นล้านแป๊บเดียวก็หมดเนาะ ฉะนั้น trait เนี่ยเอาจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมอัพแค่พอดีนะ สิ่งต่อมาที่ปลดล็อกนะครับก็คือโหมดฟาร์มวัตถุดิบต่างๆเนาะ อย่างเช่นสมุดอัพเลเวลตัวละครนะครับ หรือว่าอัพเลเวล light cone ก็ตามเนาะ สำหรับ อี พี ของตัวละครเนาะ ก็จะปลดล็อกระดับห้ามาให้เราเล่นนะครับ ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้หลังจากที่ลงไปแบบ หกสิบ พลังงานนะครับทุกคน ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ สมุดสีม่วงหกเล่ม แล้วก็สมุดสีฟ้าอีก สามสิบ เล่มนะครับ ตีเป็นพลังงานโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็จะได้รอบละประมาณ ส สองแสนเจ็ดหมื่น อี เอ็กซ์ พี ต่อ หกสิบ พลังงานนั่นเองนะครับผมส่วน อี เอ็กซ์ พี ของ light cone นะครับลงไปแบบ หกสิบ พลังงาน หนึ่ง รอบก็จะได้ขวด อี เอ็กซ์ พี สีม่วงมา หก ขวดนะครับขวดสีฟ้า สิบสอง ขวดและก็สีเขียวเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะครับผมบางครั้งก็ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด บ้างบางรอบนะครับทุกคนต่อไปวัสดุสำหรับอัปเทรดนะครับทุกคนก็จะมีสีม่วงขึ้นมาให้เราเล่นและที่เลเวลสี่สิบเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะยังไม่มีสีม่วงขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าพอเราอัพขึ้นมาถึงเลเวลห้าสิบก็จะมีสีม่วงเริ่ม drop ให้เราแล้วนะแต่นะครับหลังจากที่ผมได้เข้าไปเล่นเนี่ยแบบกดพลังงานหกสิบเหมือนเดิมนะสีม่วงเนี่ยจะสุ่ม drop นะครับบางครั้งผมไม่ได้เลยนะครับจะไม่ drop สีม่วงเลยทั้งๆที่กดไปหกสิบพลังงานนะครับแต่ว่าวัสดุสีฟ้าเนี่ยจะ fix อยู่ที่หกชิ้นต่อรอบนะครับทุกคนก็คือสิบพลังงานเราได้สีฟ้าหนึ่งชิ้นนั่นแหละแต่สีม่วงเนี่ยอยู่ที่ดวงของเราล้วนๆถ้าโชคดีก็คือได้สามชิ้นเลยนะครับผมเคยได้สูงสุดสามชิ้นต่อหกสิบพลังงานนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับตามรูปที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูเลยส่วนวัสดุสีเขียวเนี่ยจะไม่ได้ fix นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันบางรอบก็ได้หกบางรอบก็ได้เจ็ดได้แปดนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านะต่อมาวัสดุสำหรับเลื่อนขั้นตัวละครขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบนะครับทุกคนก็จะปลดล็อกความยากระดับสามมาให้เราเล่นแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่เราลงไปในแต่ละรอบนะเพื่อนๆจะได้วัสดุสีม่วงมารอบละประมาณสี่ชิ้นเท่านั้นนะฮะทุกคนหกสิบพลังงานก็ได้แปดชิ้นเนาะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดีกว่าลงในระดับก่อนหน้านี้นะที่ได้รอบละประมาณสามชิ้นนะครับต่อมาก็คือ relic นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูในช่วงท้ายนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนะทุกคนตั้งแต่ขึ้นมาเลเวลห้าสิบผมยังไม่ได้ฟาร์ม relic สักรอบเลยเนาะเดี๋ยวขอไปพูดอย่างอื่นให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับทุกคนว่าถ้าผมลงไปฟาร์ม relic เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่จะมีโอกาส drop สองชิ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นพร้อมๆกันนะอ่าเดี๋ยวทีนี้เราข้ามมาดูที่ Echo of War กันบ้างนะครับอันนี้ผมก็ได้ลงไปแล้วนะรอบหนึ่งนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมที่ความยากระดับสี่หลังจากเล่นจบไปแล้วก็จะได้รอบละประมาณสามชิ้นนะครับแล้วก็จะสุ่ม drop relic ห้าดาวมาให้เราด้วยหนึ่งชิ้นเป็นอย่างต่ำนะซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันมีโอกาสออกสองชิ้นหรือเปล่านะทุกคนเอออันนี้ผมก็ลงไปแค่รอบเดียวเนาะแล้วมันลงได้แค่สัปดาห์ละสามรอบนะผมก็เลยยังไม่กล้า test นะขอเก็บรอบตรงนี้เอาไว้เผื่อว่าจะอยากฟาร์มสำหรับตัวที่มันจำเป็นไว้ก่อนนะครับทุกคนก็ไม่มี test ให้ดูเนาะว่ามันมีโอกาสออกสองชิ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างต่ำๆเนี่ยคือเราจะได้หนึ่งชิ้นแน่นอนนะสำหรับ relic ห้าดาวนะครับผมทีนี้เรามาดูอย่างสุดท้ายกันบ้างนั่นก็คือ relic นะฮะเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเส้นทางแห่งเพลงสดุดีนะครับที่ drop อุปกรณ์ของสายแทงเนาะแล้วก็ drop เซตไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยที่มี jing yuan เข้ามานะผมอาจจะสุ่มได้นะครับถ้าได้มานะครับก็จะได้เอาเซตไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยไปใส่ให้ jing yuan นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมเข้าไปเล่นจะมีโอกาส drop สองชิ้นไหมนะครับอันนี้ก็จะปลดล็อกเป็นความยากระดับสี่มาให้เราเล่นแล้วนะครับทุกคนมอนส่วนใหญ่ในด่านก็จะอยู่ที่เลเวลประมาณหกสิบหกซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับรอบแรกนะก็ได้มาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ option หลักของเสื้อเป็นอะไรนะฮะขอให้ออกเป็นอัตรา cri มานะคือจบเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผม เอช พี จบจริงนะอันนี้ส่วนของที่เหลือก็จะได้เป็นสีม่วงสองชิ้นและก็สีฟ้าอีกสองชิ้นนะครับก็จบไปสำหรับรอบที่สองนะครับเหมือนจะได้ของขึ้นมาเยอะกว่าเดิมเลยนะได้สีม่วงมาสามชิ้นแล้วก็สีฟ้ามาอีกสามชิ้นนะครับแต่ว่าสีทองหรือว่าห้าดาวของเราเนี่ยก็ยังได้ชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะฮะทุกคนซึ่งรอบนี้ได้อัตราสร้างสถานะโอ้โหแถมเป็นเดฟอีกสองอันโคตรเกลือเดี๋ยวผมขอแถมให้อีกสักสองรอบแล้วกันนะทุกคนรอบที่สามก็ได้สีม่วงสามชิ้นสีฟ้าอีกสองชิ้นนะครับและสีส้มก็ยังได้อันเดียวเหมือนเดิมนะฮะเฮ้ยแล้วรอบนี้ได้อัตรา critical ครับผมสวยครับออฟลองเนี่ยกากนะครับออฟลองยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าได้อัตรา critical มาใส่ก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้เอา option หลักใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวอัพไว้สักเลเวลเก้าอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวเราไปต่อกันในรอบสุดท้ายเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมขาดแค่รองเท้าชิ้นเดียวนะที่ยังไม่มีของสายไฟฟ้านะครับผมอยากได้เป็นรองเท้า speed ไม่ก็เป็นรองเท้าเพิ่มพลังโจมตีนะทุกคนถ้ารอบสุดท้ายนี้ drop มานะน่าจะเป็นการฟาร์มที่คุ้มมากๆเลยนะสำหรับครั้งนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่สี่ของเราเนาะก็ได้สีม่วงมาสองชิ้นแล้วก็สีฟ้าอีกสองชิ้นเนาะแต่ว่าสีทองของเราก็ยังอยู่ที่หนึ่งชิ้นเหมือนเดิมนะที่ผมได้มาก็เป็นเสื้อพลังโจมตีนะครับผมไม่ได้เป็นรองเท้าเลยโอเคก็เป็นอันสรุปนะครับจากสี่รอบที่ผมลงให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะของรางวัลเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันในแต่ละรอบเนาะแต่ว่ามันมีบางคนนะที่ลงไปแล้วมัน drop สองชิ้นให้ด้วยนะทุกคนฉะนั้นที่ระดับสี่นะครับหลังจากปลดล็อกมาที่เลเวลห้าสิบเนาะมีโอกาส drop relic ห้าดาวสองชิ้นด้วยนะทุกคนเพียงแต่ว่ามันเป็นโอกาสนะก็อยู่ที่ดวงของเราว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่จะปลดล็อกมาให้เราฟาร์มหลังจากเลเวลห้าสิบนะครับก็พาทุกคนมาดูในทุกๆโหมดเลยนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถนำไปตัดสินใจหรือว่าวางแผนในการฟาร์มตามแนวทางของเพื่อนๆแต่ละคนได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ